สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทอมคบทอม คนหนึ่งเสียสละ ยอมแต่งหญิงเพื่อให้แม่สบายใจ Couple or Not คู่ไหนใช่เลยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เปิดเผยเรื่องราวของคู่รักที่เหมือนจะธรรมดา ลักษณะทางกายภาพเป็นเหมือนคู่ทอมดี้แบบทั่วๆไป แต่เมื่อคุณข้าวปุ้น แก้วกาญจน์ จุมพลมาเผยว่า จริงๆ แล้วแฟนของตนไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่เห็น แต่เคยเป็นทอมผมสั้น แต่งตัวแมนๆเหมือนกับตน แต่ที่ต้องเปลี่ยนตัวเองมาแต่งหญิง และไว้ผมยาวเพราะครอบครัว ทำเอาเหล่านักแสดงและผู้ร่วมรายการ เอ๋มณีรัตน์และบิ๊กทองภูมิ ถึงกับอึ้งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะ โดยคุณทรายกัญญกรบูรณพวัง ทอมที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงเปิดเผยว่า จริงๆ เราก็เป็นทอมธรรมดานี่แหละ ตัดผมสั้นแต่งตัวห้าวๆ ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีน และก็มีแฟนเป็นดี้มาตลอด จนมาเจอกับข้าวปุ้น ก็เริ่มชอบกันและคบหากันมาตลอด ถ้าทอมคบกับทอมตามภาษาจะเรียกว่าทอมเกย์ พวกเราเป็นคู่ทอมเกย์ แต่ด้วยครอบครัวของทรายยังรับไม่ได้ แม่ก็ไม่สบายใจที่เราเป็นทอม แล้วยังมีแฟนเป็นทอมอีก แม่อยากได้ลูกสาวคืน เราก็โอเค คิดซะว่าไม่เป็นไร ทำเพื่อแม่ ก็มาแต่งหญิงไว้ผมยาวเป็นสาวให้แม่ อีกอย่างเราคิดว่าต่อให้เราเป็นเพศไหน เป็นทอมหรือผู้หญิง เราก็จะมีพี่เขาอยู่เคียงข้างเราเสมออยู่แล้ว และเราก็ช่วยกันทำมาหากิน พิสูจน์ตัวเองมาตลอด 5 ปีที่คบกัน จนตอนนี้พ่อแม่ก็เข้าใจมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ